สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาทุกท่านไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีกุมหรือลัคนากุมแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาถึง 12 มีนามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงของเดือนกรกฎาคม จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภและควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับเรื่องใดบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีกุมหรือลัคนากุมทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับลูกเต๋าแทนคุณ ลูกเต๋ารู้อะไรก็ขอให้ลูกเต๋าบอกออกมาว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงเดือน กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้ การงานของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไร การเงินความรักสุขภาพและโชคลาภมาดูที่การงานก่อน การงานได้ถังรั่ว สำหรับชาวราศีกุมในที่นี้นะคะ การงานในช่วงของ เดือนกรกฎาคมเนี้ย มันได้ถังรั่วการงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ การงานไม่ค่อยดีเป็นเพราะตัวคุณเนี่ยอาจที่จะสำหรับบางคน การงานที่ไม่ดีนั่นมาจากการที่เรียกว่านอนหลับทับสิทธิ์ตัวเองนั่นแหละคือคุณอาจจะขาดความกระตือรือร้น ไม่มีความกระตือรือร้น อาจที่จะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องงาน หรือรักสบายมากเกินไป ดังนั้นชาวราศีกุมใครที่รักสบายมากไป หรือช่วงนี้การงานของคุณแลดูเงียบกริบนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม คำว่าถังแตกเกี่ยวกับเรื่องการงาน งานที่เรามี มันอาจจะถูกรั่วไหลไปให้คนอื่นทำแทน มาจากความไม่กระตือรือร้นของตัวคุณ สำหรับบางคนอาจจะมาจากจุดนี้ แต่สำหรับบางคนการงานอาจจะแลดูเงียบกริบเลย งานที่ควรจะได้ มีคนอื่นมาเอาไปแทน งานที่มีอยู่ก็ลดน้อยถอยลง เหมือนถูกแย่งซีนไปนะคะ สาเหตุมาจากอะไร สาเหตุมาจากคำว่ามัมมี่ มาจากการที่เรียกว่าเราเก็บเนื้อเก็บตัว เราเก็บเนื้อเก็บตัวมากเกินไป จนคนไม่รู้จักเรา จนคนมองไม่เห็นคุณนะคะ และมองไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณเลย เพราะว่าการทำงานที่ ต้องมีความกระตือรือร้น ต้อง แสดง power ของตัวเองให้มากๆ อันนี้มันเป็นคำเตือนนะ คำเตือนจากลูกเต๋านะว่า ถ้าคุณยังเป็นแบบเดิม คุณจะหายไปเลยนะคะ คุณจะหายไปกับ เขาเรียกว่าเหมือนกับถูกกลืนไปกับอากาศ คนจะลืมคุณไป เพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องทำลูกเต๋าบอกว่า คำว่าขนมเค้กเนี่ย เราให้เรานึกถึงว่าเวลาที่เราเดินผ่านร้านเค้กก็ต่อให้เราไม่ชอบกินน่ะ แต่เราจะรู้สึกว่ามันหอม มันหอม มันหอม มันดูน่ารัก มันดูสวย เพราะฉะนั้นเติมเสน่ห์ให้กับตัวคุณ ด้วยการที่เรียกว่าทำตัวน่ารัก ทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตน เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อที่จะทำให้หน้าที่การงานของคุณเนี่ย มันฟื้นตัวกลับมา คุณมีคุณค่านะ ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีคุณค่าเกิดขึ้น จริงๆคุณเป็นคนเก่ง มงกุฎเนี่ยบอกถึงความที่เรียกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความรู้ มีความสามารถ คุณเป็นที่ยอมรับของคน จำนวนมาก หมู่มาก เพียงแต่ตัวในช่วงเนี้ย มันดู drop มันดูเงียบ มันดูหาย มันดูกลืนไปเลย เพราะคุณไม่เปิดตัวในสิ่งที่คุณทำ จนทำให้คนมองไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ มัน drop มันหายไปละ มันกลืนไปละ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้อง ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้ มันจะกลายเป็นว่า เราจะต้องไปเที่ยวพึ่งพา ต้องไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะ อีกสิ่งหนึ่ง หรืออีกในหนึ่ง อย่างที่ว่า ถ้าเราต้องทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ คุณก็จะคิดว่าฉันไม่ต้องการไปขอความช่วยเหลือจากใคร อันเนี้ย ตรงเนี้ยต้องละไว้ในใจนะ บางครั้งบางทีอ่ะ สิ่งที่ในแต่ละคนทำอาชีพในแต่ละคนทำมันไม่เหมือนกัน บางอาชีพต้องอาศัยองค์กรต่างๆ ต้องอาศัย คนหมู่มาก ต้องอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ มันก็ต้องยอมก้มหัวให้ทั้งที่ไม่อยากทำ แต่มันด้วย ความอยู่รอดนะคะ เหมือนเราต้องไปขอความช่วยเหลือจากเขา แต่ถ้าเกิดไม่ทำ แล้วขี้เกียจ เก็บเนื้อเก็บตัวเอาแต่ นั่งนั่งนอนนอน วันหนึ่งคุณก็จะต้องกลายเป็นเหมือนขอทานอย่างเงี้ย ไปเที่ยวขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นอยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่ามีทิฏฐิมากเกินไปกับการที่จะไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจที่จะลดลาวาศอกให้กับผู้หลักผู้ใหญ่บ้าง ก็ควรที่จะต้องทำเพื่ออนาคตของตัวคุณนะคะ มาดูในตำแหน่งต่อมาตำแหน่งการเงินของชาวราศีกุมหรือลัคนากุม การเงินในที่นี้เขาบอกว่า เป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่า คำว่ากล้วยอาจที่จะการเงินของคุณอาจจะหมดไปเกี่ยวกับเรื่องการกิน บางคนอาจจะมีรายได้เข้ามาแบบง่ายๆ หรือการเงินเข้ามาแบบง่ายๆ ก็จะหมดไปกับเรื่องการกิน หมดไปกับการที่เรียกว่าชอบช้อปปิ้งซื้อของออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้น การเงินของ ชาวราศีกุมหรือลัคนากุมใครที่โอ้โหเลื่อนมือถือไปเจอไม่ได้ไอ้นี่ก็น่าซื้อไอ้นั่นก็น่าซื้อ F อย่างเดียวเลยโดยที่บางทีไม่ได้ดูเงินในกระเป๋าใครก็ห้ามปรามไม่ได้ จะหมดไปหรือบางทีบางคนก็ต้องระวังว่าการเงินของคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะมีคนโทรมายืมเงินคุณก็ได้นะคะสำหรับบางคนบางคนก็จะหมดไปกับการเจ็บป่วยนะคะเพราะฉะนั้นการเงินมีเข้ามาไหมเครื่องหมายถูกการเงินมีเข้ามาแต่มันก็จะมีเรื่องหมดไปกับการกินหมดไปกับ การที่เรียกว่าคนที่โทรเข้ามาเขาหยิบเขายืมเงินเพราะเขารู้สึกว่าเรายืมง่าย อนุมัติง่ายต้องพูดแบบนี้ อีกอันหนึ่งที่ต้องเตือนก็คือชาวราศีกุมหรือลัคนากุมการเงินของคุณระมัดระวังพวกแก๊งมิจฉาชีพที่จะมาทาง call center นะพวก call center ต่างๆเห็นไหมมากับเนี่ยมือถือระวังพวกแก๊ง call center ที่จะมีเกิดขึ้นทางที่ดีเบอร์โทรแปลกๆไม่ต้องรับตัดทิ้งไปเลยนะคะ ยิ่งเนี่ยเมื่อเช้านี่เองเพิ่งเมื่อเช้านี่เองนอนหลับตื่นยังไม่ตื่นดีเลย ไม่ได้มันไม่ได้แต่เช้านะมันก็สายแล้วแหละแต่เราหลับอยู่เพราะว่า นอนเช้าอะเนาะนอนตอนสว่าง ก็มีโทรศัพท์เข้ามาพอหยิบมาดูปุ๊บมีเครื่องหมายบวกข้างหน้ามาดามปล่อยให้มันดังจนมันตัดไปเองอะเพราะเราไม่มีอยู่แล้วอะต่างประเทศอะใครจะโทรเข้ามาดังนั้นระวังเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์สำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมด้วยนะ ระวังเรื่อง เขาบอกว่าช่วงเนี้ยเรื่องการเงินของคุณอ่ะมันจะเป็นช่วงเหมือนการที่จะไปดึงดูดเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้าหาตัวเรา อย่างเช่นคนที่อยากถ้าเรามีเงินปุ๊บมันจะไปดึงดูดเอาพวกที่ไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ว่าจะเป็น คนที่จะมาคอยจ้องว่าเอ้ยมีเงินหรือยังอยากจะมายืมเงินเรามันจะมาหรือบางทีก็อาจจะ เป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่า มีคนมาขอความช่วยเหลือเราพึ่งพาได้ง่ายตรงนี้เพราะฉะนั้นการเงินของคุณชาวราศีกุมหรือลัคนากุมยังไม่ดีเท่าไหร่ส่วนสำหรับใครที่มีเรื่องเดือดร้อนเรื่องการเงิน อาจจะโทรไปขอหยิบขอยืม ญาติพี่น้องคนรู้จักเพื่อนสนิท ระวังนะถ้าคุณอะคืนตรงเวลา เขาไม่ว่าอะไรคุณหรอก แต่ถ้าเกิดว่าคุณคืนไม่ตรงเวลาอย่างเช่นเนี่ยถ้าคุณคืนไม่ตรงเวลาฝนตกฟ้าร้องเขาอาจจะเอาคุณไปประจานนะคะเอาไปประจานไม่พอเขาจะมองว่าคุณเน่ะเป็นเสมือนแก๊งมิจฉาชีพอย่างหนึ่งเลยนะเพราะว่า คอยที่จะมาขอยืมเงินคนนู้นทีคอยที่จะมาขอยืมเงินคนนี้ทีดังนั้นชาวราศีกุมหรือลัคนากุมใครที่เป็นในลักษณะนั้น คุณกำลังถูกมองว่าคุณเปรียบเสมือนแก๊งมิจฉาชีพที่คอยโทรยืมเงินคนนู้นทีคนนี้ทีแต่สำหรับบางคนที่ไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ให้ระวังจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินคุณมาดูเรื่องความรักสำหรับคนโสดและคนมีครอบครัวแล้ว ความรักสำหรับคนโสดเขาบอกว่าอาจจะได้พบรักกับชาวต่างชาตินะคะ อาจจะเป็นช่วงของการได้เริ่มมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นเรื่องความรักได้อย่างรวดเร็วนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าเปิดใจละ เขาเรียกว่าเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นที่เรากำลังพบแสงสว่างกำลังจะเจอคนดีๆเข้ามา มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็ว เป็นห่วงเป็นใยคอยดูแลเรา เหมือนมาเติมเต็มในสิ่งที่เรากำลังขาดนะคะ เข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่เรากำลังขาด เป็นคนที่ดูมีคุณค่า เจอคนดีในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุม ใครที่โสดอยู่และที่สำคัญคุณสามารถควบคุมเขาได้ เขาจะเชื่อฟังคุณ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัว คนที่มีครอบครัวแล้วในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย เหมือนมีเกณฑ์วางแผนที่จะไปต่างประเทศกันนะคะ เป็นเกณฑ์วางแผนที่จะไปต่างประเทศกัน แต่อาจจะเป็นแผนการในระยะยาว อาจจะอีกครึ่งปีถึงจะไป แต่อาจจะมีเกณฑ์ของการจองตั๋วเครื่องบินไว้ก่อนไหม จองที่พักไว้ก่อนไหมนะคะ แล้วก็เป็นการที่เรียกว่า ไปด้วยกันแบบที่เรียกว่าดูแลกันอย่างดี ทนุถนอมดูแลกันอย่างดี มีความเป็นห่วงเป็นใยกัน ไม่ทิ้งกัน คือฉันไม่ไปไหนคนเดียว ถ้าไปจะต้องไปด้วยกันไปคู่กัน คู่ครองของคุณเนี่ย เป็นอะไรที่ เป็นคู่แท้สำหรับชาวราศีกุม เป็นคู่แท้ในที่นี้หมายถึงว่าเวลาที่เรามีเรื่องเดือดร้อน เวลาที่เราเดือดร้อน เขาก็มาเติมเต็มให้ เขาเดือดร้อนเราก็ไปเติมเต็มให้ ดังนั้นจึงเป็นเรียกว่าทั้งเราและเขาต่างมีคุณค่าซึ่งกันและกัน และเป็นอะไรที่เราสามารถควบคุมดูแลได้นะคะ เป็นอะไรที่เราสามารถบังคับทิศทางในการดำเนินชีวิตได้ด้วยกันทั้งคู่ ทีนี้จัดว่าเรื่องคู่ครองดีนะ แต่เรื่องการงานกับการเงินยังไม่โอเคเท่าไหร่นัก ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างสำหรับชาวราศีกุม สุขภาพในที่นี้ระวังเรื่องสายตา ใครที่ใช้สายตามากๆนะคะ ใครที่ชอบใช้โทรศัพท์มือถือมากๆ พูดไปเหมือนว่าตัวเองมาดามเนี่ยติดโทรศัพท์ ติดถ้าไม่ทำงานก็เล่นเกม แล้วก็ถ้าไม่ทำงานไม่เล่นเกมก็ต้องสอนการบ้านหลาน ใช้สายตาตลอดเวลานะคะ แล้วการบ้านหลานเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเห็นเรื่องสายตานึกถึงตัวเอง ดังนั้นน่ะนี่มาดามผ่าตามาสองข้างแล้วนะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมหรือลัคนากุม มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องสายตา ระวังเรื่องฝนตกฟ้าร้องในช่วงนี้ มันจะทำให้การที่เรียกว่าคุณอาจจะเป็นหวัดได้ง่ายนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้ หรือติดเชื้อที่มา จากฝนอย่างเช่น ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B หรือไม่ก็โควิดนะคะ ระวังใครที่เคยเป็นโรคประจำตัวโรคเก่าๆที่มันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันสงบไปมันหายไปจะมีเกณฑ์ของการที่จะย้อนกลับขึ้นมาเป็นอีกนะคะเพราะฉะนั้นแต่ถามถึงว่าแล้วมันเราจะเจอหมอเก่งไหม คุณมีหมอเก่งอยู่แล้วนะในมือหรือบางคนเนี่ยอาจจะว่าฉันไม่เคยรักษาฉันไม่เคยหาหมอถ้าช่วงนี้ไม่สบายคุณก็จะเจอหมอที่เก่งนะคะ แต่ระวังหน่อยนะอย่าไปเป็นหนูลองยาให้ใครอย่าไปฟังคนนั้นพูดทีคนนี้พูดทีว่าเอ้ยหมอนั้นเก่งเอ้ยหมอนี้เก่ง หรือไม่ก็เอ้ยไปลองอันนี้สิอันนี้ดีกว่าอย่าไม่ต้องจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินมากไม่ต้องไปโรงพยาบาลอย่าไปเป็นหนูลองยาให้ใครนะคะต้องดูว่าคุณไปโรงพยาบาลใหญ่เลยนะคะ เขาจะได้มีเครื่องมือที่แน่นอนไม่ใช่ว่าเอ้ยหมอคนนี้เก่งลองซื้อยานี้มากินดูสิฉันกินแล้วฉันยังหายเขาหายเรื่องของเขาเราอาจไม่หายก็ได้อย่าไปเป็นหนูลองยาให้ใครบางทีเขาอาจที่จะได้เปอร์เซ็นต์ในการขายก็ได้เขาถึงมาแนะนำเราแบบนั้น อีกอันหนึ่งให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเลือดตกยางออกสำหรับชาวราศีกุมใครที่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีศัตรูอยู่นะคะหรือมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งระหว่างการมีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นนะคะอาจที่จะ ถูกของแหลมของมีคมทิ่มแทงหรือบาดได้เพราะฉะนั้น สำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมบางคนก็มีเกณฑ์ของการที่จะไปศัลยกรรมก็ได้นะคะ ก็แก้เคล็ดซะหน่อยด้วยการไปศัลยกรรมหรือไม่ก็ไปถอนฟันไป ขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกนะคะเพื่อเป็นการที่ให้มีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นไปซะแต่ใครที่มีเรื่องทะเลาะวิวาทกับเพื่อนบ้านกับ เพื่อนที่ทำงานหรือ คนแถวแถวบ้านอะไรประมาณอย่างเงี้ยให้ระวังนะเขาอาจจะมาลอบทำร้ายเราได้นะคะมาดูอันสุดท้ายโชคลาภกันบ้าง โชคลาภสำหรับชาวราศีกุมจะมีเกณฑ์มีโชคลาภไหมเขาบอกว่าชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภแต่มันจะได้แบบแค่เพียงเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะแค่เหมือนกับว่า ประคับประคองเราให้รู้สึกว่าไม่ต้องล้มไม่ต้องหนักจนเกินไปนะคะบางทีเรากำลังที่จะมีภาระที่หนักอึ้งอยู่นะคะหรืออาจที่จะกำลังย่ำแย่แล้วกำลังจะทนไม่ไหวแล้วแต่จะมีโชคลาภแค่มาประคับประคองเราให้มันดีขึ้นเท่านั้นเองอาจจะได้แค่เพียงนิดๆหน่อยๆนะเห็นไหมมือที่จับเงินส่งมามันได้แค่เพียงนิดๆหน่อยๆดังนั้นเนี่ยคุณอาจที่จะเรียกว่า ไปซื้อร่วมกับเพื่อนฝูงไปซื้อร่วมกับผู้อื่นอาจจะไม่ได้มีโชคของตัวเองโดยตรงเพราะฉะนั้นต้องไปซื้อร่วมกับคนอื่นก็เลยทำให้เราได้เล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเราจะซื้อของเราเองคนเดียวหรือซื้อคนเดียวก็อาจที่จะเลขที่เราคิดไว้เก็งไว้มันอาจจะมีเกณฑ์ของการผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ดังนั้นเราเห็นกล่องของขวัญนั้นหมายถึงการที่เรียกว่าเราอย่าไปตั้งเป้านะว่าเราจะต้องในกล่องของขวัญเนี่ยมันจะต้องคือเงินก้อนโตเพราะเรายังไม่อาจที่จะรู้ได้เลยว่าสิ่งที่เราจะได้เนี่ยมันมากหรือมันน้อยแค่ไหนดังนั้นน่ะชาวราศีกุมหรือลัคนากุม ลูกเต๋าบอกไว้ว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภเพียงแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอย่าไปเสี่ยงโชคเยอะหรืออย่าไปโลภมากด้วยกันไม่เอาไปหุ้นกับคนอื่นก็ได้แค่นิดเดียวสิ จะซื้อเองเลขเนี้ยฉันว่าสวยมันดันจะไม่ออกนะคะเพราะดวงเรายังไม่ถึงขั้นนั้น อ่ะทีนี้มาดู เราจะต้องเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับเรื่องใดถึงจะดีสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุม ไพ่ใบแรกเขาบอกว่าให้สักการะรัชกาลที่5ในเวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 20 นาทีในวันพฤหัสบดีนะคะสักการะรัชกาลที่5รัชกาลที่5เนี่ยเสริมเรื่องด้านหน้าที่การงานนะเสริมเรื่องอำนาจวาสนาบารมีด้วยนะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาเชื่อถือคุณมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเป็นครูบาอาจารย์ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการใช้คำการเชื่อความเชื่อถือความศรัทธาของผู้อื่นเนี่ยจะเสริมให้คุณมีอำนาจวาสนามากยิ่งขึ้นการสักการะรัชกาลที่5รัชกาลที่5ท่านมีบารมีมากจะเสริมทำให้คุณเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นด้วยวันพฤหัสบดีตกโลกาวินาศเพราะฉะนั้นไหว้สักการะรัชกาลที่5เสร็จแล้วก็ขอพรจากท่านขอให้อะไรที่ไม่ดีปัดเป่าออกไปให้หมดสิ้น เพราะว่าโลกาวินาศเนี่ยมันอาจจะหมายถึงเรื่องสุขภาพอาจจะหมายถึงเรื่องการงานการเงินหมายถึงเรื่องศัตรูที่คิดร้ายคิดไม่ดีต่อคุณได้หรือบางทีอาจจะไปยุแหย่ผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยรักใคร่เมตตาเราเกลียดเราก็ได้นะคะดังนั้นไหว้สักการะรัชกาลที่5ในวันพฤหัสบดีเพื่อเสริมให้มันดีมากยิ่งขึ้น ใบต่อมาเขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันอังคาร8จบในวันศุกร์วันอังคารเนี่ยเสริมเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะการกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมากยิ่งขึ้นการงานที่มีความโดดเด่นมีความโดดเด่นในที่นี้เขาบอกว่าสวดพระคาถาประจำวันอังคารในวันศุกร์ ในช่วง 14:40 น.ถึง 15 น.สวดวันอังคารพระคาถาประจำวันอังคารในวันศุกร์เพราะฉะนั้นวันศุกร์เนี่ยเราสวดพระคาถาประจำวันอังคารเสริมเรื่องด้านหน้าที่การงานส่วนวันศุกร์ปีนี้ ทั้งอธิบดีและธงชัยดังนั้นน่ะเสริมเพื่ออะไรเสริมเรื่องความรักเสริมเรื่องการเงินความรักเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ ในตำแหน่งความรักของชาวราศีกุมดีอยู่แล้ว มันอาจจะไปเสริมเรื่องการเงินที่การเงินมีแต่เรื่องที่จะต้องจับจ่ายออกไปหมดเปลืองออกไปหรือมีแต่คนจะมาคอยขอหยิบขอยืมมันก็จะทำให้เรากล้าพูดกล้าตัดสินใจมากยิ่งขึ้นว่า อันนี้ได้อันนี้ไม่ได้นะคะจะได้ไม่ต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่ได้เพราะเหตุผลอะไรที่ได้ที่ให้เพราะเหตุผลอะไรคุณจะมีเหตุผลมากยิ่งขึ้นใบต่อมาใบสุดท้ายเขาบอกว่าให้คัดลายมือสวยๆ คัดลายมือเนี่ยให้เขียนชื่อและนามสกุลพร้อมทั้งวันเกิด พร้อมทั้งคำอวยพร17บรรทัดนะคะ17บรรทัดเท่ากับเป็นกำลังของดาวพุธ ในวันพฤหัสบดีอย่างที่มาดามบอกไปในตอนต้นพฤหัสบดีปีนี้โลกาวินาศโลกาวินาศแล้วมาอยู่กับดาวพุธเพราะว่าให้คัด17จบ คัดอวยพรตัวเอง เพราะฉะนั้นในวันพุธเกี่ยวกับเรื่องอะไรคำพูดคำจาเอกสารสัญญาต่างๆดังนั้นนะคัดชื่อนามสกุลเราและวันเกิดเรา พร้อมทั้งคำอวยพรกับตัวเราเองไม่ใช่เขียนว่าสิ่งใดที่ไม่ดีปัดเป่าไปไม่เราขอพรขอให้พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองพบเจอกัลยาณมิตรที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน ในหน้าที่การงานขอให้การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีคนรู้จักมากหน้าหลายตาทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังขจรไกลไปทั่วโลก อะไรอย่างนี้ก็ได้หรือให้ธุรกิจหน้าที่การงานของเรามีความมั่นคงเติบโตขยับขยายธุรกิจหน้าที่การงานทำให้มีการเงินเข้ามาแบบไหลมาเทมา แบบ ไหลมาเทมาแบบ ฉุดไม่อยู่นะคะมีเงิน มีทองมีเขาเรียกว่าอะไรนะเงินไหลนองทองไหลมาเขียนแต่เรื่องดีๆแต่มันเขียนแค่บรรทัดเดียวไม่ต้องเขียนเยอะเอาดีๆแค่หนึ่งบรรทัดคือหนึ่งบรรทัดเนี่ยมีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเสร็จตามด้วยคำอวยพรเขียนแบบนั้น17บรรทัด เพื่อที่จะไปดับโลกาวินาศแล้วเสริมให้มีผู้หลักผู้ใหญ่เชื่อถือคุณมากยิ่งขึ้น สวด คัดลายมือไม่ใช่สวดคัดลายมือในที่นี้มันเป็นการคัดสวยๆเพื่อ มันเป็นการที่จะมีสติทำให้เรามีสติยั้งคิดนะคะเพราะฉะนั้น ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะระวังเรื่อง ผู้หลักผู้ใหญ่ระวังเรื่องการถูกใส่ร้ายป้ายสีจากคนใกล้ชิด แต่ทำซะได้เสริมให้มีสิริมงคลมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นจบคำพยากรณ์ใครสนใจอยากจะเรียนลูกเต๋าออราเคิลทัก inbox มานะคะค่าเรียนถูกมากแค่เพียง500บาท จะรับอีกแค่20ท่านเท่านั้นเพราะว่า ลูกเต๋าหมดแล้วนะคะ ใครสนใจเรียนก็ต้องทัก inbox มาแล้วก็โอนเงินค่าเรียนมา500ค่าลูกเต๋า 1,000 ค่า หนังสืออีก200เสร็จแล้วมาดามจะเปิดสอนในเดือนกรกฎาคมแบบออนไลน์นะคะคุณเข้ามานั่งเรียนได้ตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะ สามารถดูวันเดียวแล้วเป็นได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เป็น เพราะลูกเต๋าไม่ได้ยากอย่างที่คิด ขออย่างเดียวโยงให้เป็นเท่านั้นเอง ก็จะทำให้คุณพยากรณ์ได้แล้ว จบคำพยากรณ์แล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ